จากพื้นที่นะคะของกอง ทัพภาคที่หนึ่งทีนี้ขยับมาที่กองทัพภาคที่สองดูแลกันบ้างมีการตรวจพบการกระทำละเมิดข้อตกลงหยุดยิงฝ่ายกัมพูชาค่ะนำทหารกว่าห้าสิบนายพร้อมอาวุธประจำกายเข้าพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพจกองทัพภาคที่สองรายงานค่ะเมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาพลตรีจันทร์โชเฟรียตรานะคะผู้บัญชาการกองกำลังทหารประจำจังหวัดพระวิหารนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวเข้ามาตรวจสอบพื้นที่บริเวณช่องอานม้าอนุสาวรีย์ตาอมในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วก็เดินทางกลับแจ้งให้ฝ่ายไทยทราบล่วงหน้าเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชานำกำลังทหารกว่าห้าสิบนายพร้อมอาวุธปืนพกและอาวุธประจำกายประเภทปืนเล็กยาวเข้ามาในพื้นที่ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะมีสาระสำคัญดังนี้คือ หนึ่ง การพกพาอาวุธเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายกัมพูชาได้นำอาวุธประจำกายประเภทปืนเล็กยาวเข้ามาอันเป็นการละเมิดข้อสี่ของข้อตกลงหยุดยิงที่กำหนดชัดเจนว่าไม่กระทำการอันเป็นการยั่วยุที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดงดกิจกรรมทางทหารที่ล่วงล้ำเข้าไปยังดินแดนเขตน่านฟ้าหรือที่ตั้งของอีกฝ่ายตามสถานการณ์หยุดยิงตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมและไม่สร้างโครงสร้างพื้นฐานทางทหารล้ำออกไปนอกขอบเขตของฝ่ายตน สอง ค่ะการใช้บุคคลที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลง พลจอดาโตะนะคะปาลาวันอัศรีบินชูคอผู้อำนวยการกองฝึกอบรมกองทัพบกมาเลเซียเดินทางมาเป็นหัวหน้าคณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที ทั้งที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนประจำกรุงพนมเปญอันเป็นการละเมิดข้อ สิบสอง ของข้อตกลงหยุดยิงค่ะที่ระบุให้การปฏิบัติหน้าที่ของ ไอ โอ ที เนี่ยเป็นไปโดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประเทศสมาชิกอาเซียนที่ประจำการณประเทศไทยและกัมพูชาเท่านั้นจากพฤติการทั้งหมดค่ะเป็นหลักฐานชัดเจนสะท้อนถึงการขาดความจริงใจของกองทัพกัมพูชาในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงตามที่ได้ร่วมลงนามไว้ทั้งในกรอบการประชุม จี บี ซี และ อาร์ บี ซี การกระทำดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดหลักสันติวิธีแต่ยังเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา